ทำนายดวงชะตาดาวพฤหัสบดีพักองศา ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวใหญ่ที่ให้คุณงามความดีกับดวงชะตา โดยมีคำกรกล่าวไว้ว่า ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัส ดังนั้นดาวพฤหัสบดีจึงหมายถึงการศึกษาความรู้ปัญญาศีลธรรม กฎหมาย การแพทย์ คุณงามความดีต่างๆ ปัจจุบันดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งราศีเมษ ถือเป็นตำแหน่งราชาโชคไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีคำกรทางโหราศาสตร์ที่กล่าวไว้เกี่ยวข้องกับตำแหน่งราชาโชคว่า ราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า ส่งอำนาจ ราชศักดิ์ดุจเสนา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ซึ่งถือว่าตำแหน่งราชาโชคนี้ ถือเป็นตำแหน่งที่ดีต่อดวงโลกและดวงเมือง ส่งผลในเรื่องของโชคลาภสิ่งที่ได้มาโดยง่าย อย่างไรก็ตามในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีจะโคจรพักองศา หมายถึงเดินช้าลงจนดูเหมือนว่าจะเดินถอยหลัง ในตำแหน่งราศีเมษเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยสามสิบสอง วัน โดยดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลัง หมายถึงสิ่งที่เคยคืบหน้าก้าวหน้าอยู่ จะชะลอตัวลง หมายถึงการกลับไปทบทวนเรื่องเก่าๆ ดังนั้นในเรื่องของการเรียนการศึกษา นักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่ทำงานวิชาการงานวิจัยต่างๆ จะได้รับผลกระทบจากการที่ดาวพฤหัสบดีพักองศานั่นคือ การเรียนการศึกษาจะไม่ค่อยก้าวหน้า นักเรียนเรียนแล้วไม่รู้เรื่องไม่เข้าหัว ผู้ที่รอคอยข่าวเกี่ยวข้องกับการสอบเข้าศึกษาต่ออาจมีความล่าช้าออกไป หรือมีการทบทวนผลการสอบ หรือผลที่ได้รับไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ในส่วนของข้อกฎหมายการพิจารณาคดีความต่างๆ มีโอกาสที่จะมีการเลื่อนตัดสินคดี มีการร้องอุทธรณ์ให้มีการพิจารณาผลคดีใหม่ หรือผลการตัดสินคดีความมีความล่าช้าออกไป ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ข้อควรที่เราต้องระวังอีกอย่างหนึ่ง เมื่อดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเรื่องของการแพทย์ การรักษาโรคและสุขภาพนั้น เดินพักองศา หมายถึงผู้ป่วยผู้ที่มีโรคเก่า ผู้สูงอายุที่เคยมีโรคต้องระวังเรื่องของโรคเก่ากำเริบ และต้องระวังในเรื่องของการวินิจฉัยโรคที่ผิดโรคหรือผิดพลาด หรือกระบวนการรักษาทางการแพทย์ที่เคยทำอยู่อาจไม่ได้ผล ซึ่งการที่ดาวพฤหัสบดีพักนี้ย่อมส่งผลกับทุกลัคนาราศีแตกต่างกันไป โดยผลของการที่ดาวพฤหัสบดีพักองศานี้มีผลต่อลัคนาแต่ละลัคนาแตกต่างกันไปดังนี้ ทำนายดวงชะตาหลังดาวพฤหัสบดีพักองศาชาวลัคนาราศีกันย์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกันย์ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีจะพักองศาเป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยสามสิบสอง วัน ดาวพฤหัสบดีคือตัวแทนภพพันธุหมายถึงบ้านเรือนที่อยู่อาศัยยานพาหนะ และภพปัตตนิหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนของคนลัคนาราศีกันย์ โดยปัจจุบันดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งราศีเมษ อยู่ในภพมรณะของคนลัคนาราศีกันย์ ตำแหน่งมรณะหมายถึงสุขภาพ อุบัติเหตุ การพลัดพราก โยกย้ายของคนลัคนาราศีกันย์ ถือว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ให้คุณกับดวงชะตา ทำให้ตั้งแต่เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายมาในตำแหน่งนี้เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนลัคนาราศีกันย์ต้องมีการระวังในเรื่องของผลกระทบเรื่องสุขภาพ อุบัติเหตุ การพลัดพรากสูญเสีย เกิดความขัดแย้งกับคนรัก หุ้นส่วน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย รวมไปถึงคนในครอบครัว ทรัพย์สิน บ้านเรือนที่อยู่อาศัยยานพาหนะ ดาวพฤหัสบดีหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนคนในครอบครัว เมื่อย้ายเข้าสู่เรือนมรณะ ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของคนรัก คนรักมีโอกาสเจ็บป่วย ระวังเรื่องของความขัดแย้ง การพลัดพราก ห่างเหิน เบื่อหน่าย การไม่มีเวลาให้กัน สำหรับคนโสดต้องระวังเจอคนที่มีตำหนิ หรือได้เจอคนที่มีความคิดเห็นความเชื่อที่แตกต่างกัน เช่นการที่จะมีคู่เป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาได้ และอาจได้พบกันแบบเป็นความรักแบบทางไกล ดาวพฤหัสบดียังส่งอิทธิพลลบในเรื่องของคนในครอบครัว พ่อแม่ ญาติ ผู้ใหญ่ภายในบ้าน ในเรื่องของสุขภาพของญาติผู้ใหญ่รวมถึงความขัดแย้งไม่ปรองดองภายในบ้าน หรืออาจมีเหตุที่ทำให้คนลัคนาราศีกันย์จะไม่ได้อยู่บ้าน หรืออาจต้องพลัดพรากจากคนในครอบครัว บ้านรถยนต์ที่ดินเกิดความเสียหาย ถึงเวลาต้องซ่อมแซม และอาจต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมมาก ในด้านการงานระวังความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หุ้นส่วนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สำหรับคนเป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของธุรกิจต้องระวังการสูญเสีย สูญหายของทรัพย์สิน ควรพิจารณาทำประกันภัยทางธุรกิจหรือประกันอัคคีภัย พอหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ดาวพฤหัสบดีจะเดินพักองศา หมายถึงการที่ดาวพฤหัสบดีเดินช้าลงหยุดนิ่งเหมือนเดินถอยหลัง เรื่องราวต่างๆที่เคยมีความขัดแย้งกับคู่รักหุ้นส่วนคนในครอบครัวจะมีการพักเป็นการชั่วคราว ต่างคนต่างกลับไปทบทวนการกระทำของตัวเอง หรือต่างคนต่างมีภาระงานไม่ได้มาดูแลกัน เลยหยุดความขัดแย้งหรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเป็นการชั่วคราว แต่ในเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุการสูญเสียของคู่รักหุ้นส่วนผู้ใหญ่ภายในบ้านหรือคนในครอบครัว คนลัคนาราศีกันย์ยังคงต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะเรื่องของการที่โรคเก่าจะกำเริบ หรือการรักษาทางการแพทย์ไม่คืบหน้าไม่ได้ผล ระวังเรื่องของการวินิจฉัยโรคจะผิดพลาด ถือได้ว่าการที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีกับดวงชะตา ทำให้ในภาพรวมของดวงชะตาคนลัคนาราศีกันย์ยังถือว่าแย่อยู่ ดังนั้นคนลัคนาราศีกันย์ควรหาโอกาสไปทำบุญ ถ้าจะให้ดีควรชวนคนรักหรือคนในครอบครัวไปทำบุญด้วยกัน เช่นการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนตาย ศพไร้ญาติ การทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างที่เป็นของสาธารณะ เช่นวัด โรงพยาบาล เพื่อเป็นการช่วยเสริมดวงชะตา เพื่อลดอิทธิพลร้ายจากการที่ตำแหน่งของดาวพฤหัสบดีที่เป็นมรณะกับดวงชะตา โดยคนลัคนาราศีกันย์อาจต้องรอคอยไปจนถึงหลังจากเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป เรื่องราวต่างๆในชีวิตจะพลิกผันกลับมาดีขึ้น เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายกลับมาให้ผลดีกับดวงชะตา